หุ่งรักแม่ไหมคะ
หงหง
รักแม่
เยอะ
รักภรรยาครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ภรรยาของผม
ค่ะ
มีใครจะมอบอีก
ใครใครจะมอบอีกโอ้แถวยาวมาก แถวยาวมาก นี่มีการเต้นออกไปรับช่อด้วยเป็นไงล่ะไม่ธรรมดานะผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวหนูมา
คิวต่อไปค่ะ
ให้ได้แค่ของขวัญนะคะห้ามหอมนะคะเดี๋ยวโดนหยุม
ว้าวอันนี้ คีเอส อันนี้แบบใหม่แบบสับ